นะเขียนต่อไป งองู เออ สวย ให้มันสุดๆ ลูก ดึงมัน ดึงลากยาวๆ ลากยาวๆ ให้มันถึงเส้น คือจั่งตัวนี้แม่นบ่เอ่ย คือจั่งตัวนี้ มันถึงเส้น อันนี้มันบ่ถึงเส้นนี่ มันบ่ถึงเส้น เส้นล่าง ต้องดึงขึ้น เอา ใกล้แล้ว แล้ว เอา ดึง เฮ็ด สวยๆ เก่งอยู่แล้ว เออ สวยงามเลย นั่นแหละ เอา นี่งอทางพุ้นแม่ ยังตรงมาเขียนทางพี้
มันมีกล้องอยู่
อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่น มาเขียนตรงนี้ มันสิงอไปใส่พุ้นแล้วเนี่ย มาเขียนตรงนี้ นี่ เขียนตรงนี้ เออ
มันมองไม่เห็นมองนี่จัง มันนี่เขาเขียนมองนี่มาตัวเนี้ย
สวยแล้ว สวยงามแล้ว
ใช่ พี่จะไปโรงเรียน
สวย สวยงาม
ขา
เอาอีกสี่บรรทัด
ขาละสิหัก
นี่ครับ เอ้ย สวย สวยงาม เอาอีกสองบรรทัด นี่ สวยแล้ว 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 อีกหนึ่งบรรทัดครับผม ว้าว เก่งมาก ปรบมือ ปรบมือ ดูผลงานครับ ดูผลงานเขียนงองู โอ้ สวย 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 ฝึกเยอะๆนะ ฝึกเยอะๆนะคะ เอามา บ๊ายบายเพื่อนกัน บ๊ายบายเพื่อนใน โปรดติดตาม
กดติดตาม
ช่อง
ช่อง
น้องไออุ่นและกับคุณพ่ออ้วน
ช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>